สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของสกอตต์แม็กโทมินีนะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งของเรานะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเบอร์เสื้อเบอร์ 39 นะครับที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเบอร์เสื้อเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับ คือสำหรับแมนยูเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ตอนที่นักเตะดาวรุ่งโดนดันขึ้นมาเนี่ยจะให้ใส่เบอร์เสื้อประมาณนี้แหละนะครับ39 40 41 42 43 44นะครับแล้วแต่นะฮะ พอขึ้นมาชุดหลักนะครับพออัปเกรดขึ้นมาแบบเรื่อยๆในช่วง 2-3 ปีเนี่ย จะเริ่มมีการเปลี่ยนเบอร์เสื้อมาเป็น เบอร์เสื้อแรกๆได้นะครับประมาณสัก1จนถึง20 30ก็ว่ากันไปถ้าเป็นตัวหลักนะฮะ ซึ่งทีเนี้ยแม็กโทมิเน่เนี่ยมันก็มีการพูดถึงว่าแม็กโทมิเน่ควรที่จะใส่เบอร์เสื้อหลักได้แล้วนะครับ นักเตะตัวจริงหรือว่านักเตะตัวหลักแมนยูส่วนใหญ่เนี่ยจะไปใส่เบอร์แบบ สักประมาณ 1-8 ประมาณนั้นนะครับ 1-20 นะฮะแต่ว่าแม็กโทมิเน่ก็ยังใส่เบอร์ 39 อยู่ซึ่งเจ้าตัวบอกว่า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับแล้วก็มันเป็นเบอร์พิเศษสำหรับเขาแล้วนะครับที่ผ่านมา ก็ไม่มีใครพูดถึงเบอร์เสื้อของเขาด้วยนะครับซึ่งเขาเองก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้บ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเขาแฮปปี้กับเบอร์เสื้อเบอร์ 39 นะครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ของแม็กโทนีนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ออกมา เกี่ยวกับเบอร์เสื้อของเจ้าตัวนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันครับคลิปนี้เข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะเร็วหน่อยนะครับมีอะไรน่าสนใจนะครับ ตามรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับแล้วก็กันโชเมกาโตนะครับสื่อของอิตาลี เล่นข่าวออกมานะครับว่า Liverpool เตรียมเปิดศึกกับแมนยูนะครับในการชิงตัวคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์ตัวเก่งของอตาลันตานะครับที่ยังมีสัญญากับยูเว่อยู่นะครับซึ่งผลงานดีในช่วงที่ผ่านมา ทำให้แมนยูก็มีข่าว ในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนนะครับซึ่งแมนยูยังไม่ได้ยื่นนะแต่ว่าก็มีการล็อกรายชื่อกันเอาไว้นะครับซึ่ง Liverpool ก็เห็นแล้วก็ อาจจะเข้ามาร่วมแจมด้วยนะครับ ก็ติดตามมาดูครับเกี่ยวกับกระแสนี้นะฮะออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์นะครับล่าสุดนะฮะว่า เกี่ยวกับอนาคตนะก็คือเจ้าตัวยังยืนยันว่าขอโฟกัสนะครับกับทีมชาติต่อไปในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ เรื่องของการย้ายทีมเนี่ยยังไม่ขอพูดถึงนะครับก็ ให้มันจบบอลยูโรก่อนนะครับพูดง่ายว่าตอนนี้โฟกัสเรื่องเดียวก็คือเรื่องของในสนามกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปเหมือนเดิมนะฮะโดยเฉพาะซิตี้กับแมนยูก็ยังมีข่าวอย่างหนักเหมือนเดิมนะครับก็ว่ากันหลังจากจบบอลยูโร อย่างที่หลายๆสื่อวิเคราะห์กันออกมานั่นแหละว่าคำตอบ เกี่ยวกับอนาคตของแฮร์รี่เคนเนี่ยรอดูกันนะครับอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวของฮวนมาต้ากันนะครับ ซึ่งจริงๆเราก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วแล้วก็ผมบอกไปแล้วนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังที่จะต่อสัญญาฮวนมาต้าออกไปอีกแบบระยะสั้นนะครับแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยก็คือฮวนมาต้าต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงถูกไหมครับจาก 170,000 มาเป็นแสนต้นๆแสนเป๊ะๆนะฮะตามรายงานออกมานะครับ ทีนี้มันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าแมนยูเนี่ยอยากให้ฮวนมาต้าอยู่กับทีมต่อไป ในช่วงซีซั่นใหม่นี้มากๆด้วยนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือแมนยูเนี่ยมองว่าฮวนมาต้ามีศักยภาพนะครับที่สามารถก้าวขึ้นมาหรือว่ามีบทบาทใหม่ได้ในอนาคตต่อสโมสรแมนยูนะครับ บทบาทใหม่หมายถึงอาจจะเป็นทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้หรือเป็นส่วนหนึ่งในบอร์ดบริหารของแมนยูในอนาคตก็ได้นะครับเพราะว่าเราทราบกันดีว่าฮวนมาต้า เป็นนักเตะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนบอลแล้วก็ทุกคนในสโมสรแมนยูถูกไหมครับ การเชื่อมโยงระหว่างฮวนมาต้ากับบอร์ดก็แฮปปี้มากๆนะครับในทิศทางบวกมากๆนะครับเขาเป็นหนึ่งนักเตะที่เป็นบุคคลตัวอย่างได้เลยที่แบบ ไม่ค่อยได้รับโอกาสก็จริงแต่ไม่เคยบ่นนะครับไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์เชิงลบใส่สโมสรหรือว่าพูดเป็นในใส่สโมสรแต่อย่างใดนะครับไม่มีเรื่องเสียพูดง่ายๆนะครับนะ แล้วก็เรื่องของปรัชญาของฮวนมาต้าก็เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับทิศทางการทำงานเราได้เห็นตัวอย่างกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับฮวนมาต้าเพราะฉะนั้น แมนยูเนี่ยไม่ได้คาดหวังอย่างเดียวก็คือให้ฮวนมาต้ามาเป็นตัวเลือกในช่วงซีซั่นหน้าเพียงอย่างเดียวแต่ยังมองถึงฮวนมาต้าอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นทีมงานหรือว่า ในส่วนหนึ่งของบอร์ดก็ได้ในอนาคตนะครับนั่นคือสิ่งที่แมนยูอยากให้ ทางฮวนมาต้าอยู่กับทีมต่อไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องรอดูฮวนมาต้าอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับว่า เจ้าตัวจะตัดสินใจอย่างไรนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วมันก็มีหลายๆทีมในลีกสเปนก็พร้อมที่จะดึงตัวของเขาเนี่ยกลับไปร่วมงานกันอีกครั้งนะครับอาจจะเป็นทีมเก่าอย่างบาเลนเซียนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีข่าวกับโซซิดัด นะฮะแล้วก็อีกหลายทีมเลยในยุโรปนะครับ นะก็ติดตามมาดูนะครับตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกันอยู่เกี่ยวกับฮวนมาต้านะครับว่าจะมีคำตอบอย่างไรตามรายงานจากสปอร์ตนะครับสื่อดังของสเปนด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเจดอนซานโชครับมีข่าว gossip ออกมาจากทรีบอลฟุตบอลนะฮะก็รายงานออกมานะครับว่า ตอนนี้โอเล่เนี่ยได้มีการแจ้งไปยังคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับว่าให้เลิกสนใจตัวเลือกอื่นก่อนนะครับตำแหน่งอื่นก่อนนะฮะโดยที่ตอนนี้ควรเอาเวลาทั้งหมดนะครับเงินทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มซื้อเพียงแค่ตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งตัวริมเส้นนะครับแล้วก็นักเตะคนนั้นก็คือจาดอนซานโชนะครับที่โอเล่ได้มีการชี้แจงต่อบอร์ดนะฮะว่าอย่าเพิ่งไปสนใจในดีลของแนวรับหรือมิดฟิลด์ตัวกลางเอาซานโชให้เสร็จก่อน คอยว่ากันในตำแหน่งอื่นนะครับไปทีละดีลไปทีละดีลนะครับนะมันจะได้แบบไม่ยืดเยื้อนะฮะ แถมทั้งถ้าเกิดแมนยูยังตกลงกันไม่ได้นะครับก็มีแนวโน้มที่แมนยูอาจจะโดนปาดหน้าด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ มีข่าวเหมือนกันว่าถ้าเกิดแมนยูตกลงซานโชไม่ได้ก็อาจจะทำให้ซานโชเลือกที่จะ รอย้ายไปเรอัล มาดริดหรือว่าบาร์ซ่าจะดีกว่านะครับหรือว่าตัวเลือกที่ดีกว่าแมนยูก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดแมนยูยังช้ายังอืดอยู่นะครับในเรื่องของดีลนี้นะฮะซึ่งผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่า ดีลเนี้ย แมนยูเป็นตัวเต็งก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ มีการการันตีว่าแมนยูจะได้ซานโชจริงๆนะบางที chelsea ที่เป็นตัวเต็ง2นะครับหรือว่าทีมอื่นที่เป็นเต็ง3เต็ง4ก็มีโอกาสปาดหน้าได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องเงินนะครับโอเคเรอัล มาดริดบาร์ซ่าอาจจะมีปัญหาการเงินก็จริงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า ทั้ง2ทีมจะไม่มีเงินไปซื้อนักเตะนะครับบางทีการทำดีลอาจจะใช้อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ผ่อนจ่ายก็ได้นะครับยืมตัวมาก่อนก็ได้นะฮะคอยพ่วงออปชั่นทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับหรือเอานักเตะเข้าไปแลกเปลี่ยนมันมีหลายๆวิธีครับที่สามารถทำให้ดีลมันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแมนยูประมาทไม่ได้ถ้ามีโอกาสจบดีลแล้วก็ต้องรีบจบนะฮะในดีลนี้นะครับ ตามรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตกันหน่อยนะครับมีรายงานเกี่ยวกับ นักเตะของซาซิโอโรนะครับอย่าง โดเมนิโกเบราดีนะครับเบราดีเนี่ยเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีมานานแล้วนะครับผลงานดีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูเนี่ยได้มีการเข้าไปสอบถาม เกี่ยวกับความเป็นไปได้ของเบราดี้กับทางซาซิโอโรนะครับว่านักเตะรายนี้มีโอกาสย้ายทีมได้ไหมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งนอกจาก2ทีมนี้ให้ความสนใจแล้วเข้าไปติดต่อสอบถามแล้วเนี่ย ยังมีท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ที่ให้ความสนใจด้วยนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะอยู่สูงถึง50ล้านยูโรได้นะครับเพราะว่าทางนักเตะรายนี้ยังมีสัญญากับซาซิโอโรอยู่อีกเยอะพอสมควรครับอีกราวประมาณสัก 2-3 ปีประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่องราวของทางเดมเบเล่กันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะครับจากดันแคนคาเซลนะดันแคนคาเซลก็เป็นกูรูทางด้านการตลาดซื้อขายนักเตะชื่อดังนะครับ ก็ได้มีการวิเคราะห์กันออกมาครับว่า แนวโน้มที่แมนยูจะกลับมาให้ความสนใจเดมเบเล่เนี่ยยังพอมีโอกาสอยู่นะครับ ซึ่งเดมเบเล่เคยเป็นเป้าหมายของแมนยูมาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งรอบนี้ก็ยังเป็นเป้าหมายอยู่ เป็นตัวเลือกสำรองอยู่นะครับ ถ้าเกิดรอบนี้ แมนยูยังไม่สามารถจบดีลซานโชได้แมนยูก็มีโอกาสอยู่นะฮะที่จะกลับมาติดต่อเดมเบเล่อีกครั้ง ซึ่งเดมเบเล่เนี่ยนะฮะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสัญญาก็ยังไม่เคลื่อนที่เลยยังไม่สามารถตกลงกันได้เลยนะครับทำให้โอกาสเดมเบเล่ที่จะ ย้ายทีมก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับโอเคครับก็ติดตามมาดูนะครับในดีลนี้นะตัวเลือกสำรองนะครับส่วนตามรายงานจาก ABC ครับสื่อของสเปนเนี่ยก็มีการรายงานกันออกมานะครับว่าตอนนี้ปลายทางของราฟาเอล วารานเนี่ยไม่ใช่ Manchester United ทีมเดียวแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมี chelsea แล้วก็เปแอสเชที่ก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับดีลนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็ช้าไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับราคาค่าตัวก็น่าจะอยู่ประมาณ 60 จนถึง 70 ล้านยูโรได้นะครับมาดริดเนี่ยก็มองว่า ก็พร้อมที่จะปล่อยแหละเพราะว่านักเตะก็เหมือนกับต้องการออกไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆแล้วทำนองนั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวปิดท้ายกันครับเป็นข้อมูลจาก MEN นะครับมีข้อมูลออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับที่น่าสนใจ MEN เนี่ยได้มีการให้ข้อมูลเรื่องแรกมาก่อนนะครับก็เป็นเรื่องราวของลุคชอนะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บนะฮะ ซึ่งการติดทีมชาติของนักเตะแมนยูหลายคนเนี่ยนะครับก็หนีบอาการบาดเจ็บไปด้วยนะครับอย่างเช่น ในส่วนของทางแรดฟอร์ดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บมาทั้งซีซั่นแม็กไวร์เนี่ยชัดเจนเลยนะครับส่วนลุคชอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อมือนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าลุคชอเนี่ย สวมเครื่องป้องกันบริเวณข้อมือมาโดยตลอดนะครับในช่วงราวๆช่วงท้ายซีซั่นนะครับต้องย้ำก่อนนะครับซึ่งอาการบาดเจ็บของเขาไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรนะครับเขายังสามารถลงเล่นเป็นตัวจริงได้ยังสามารถช่วยทีมชาติอังกฤษได้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่ากับแรดฟอร์ดแล้วก็เฮนรี่แม็กไกวร์นะครับ นี่คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของทางลุคชอนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะฮะ ส่วนในรายของแม็กไกวร์แรดฟอร์ดแล้วก็ลุคชอ3คนนี้นะครับ ซึ่งกำหนดการเนี่ยก็จะมีการรายงานตัวกับทางสโมสรนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติโดยเร็วที่สุดนะฮะคือปกติแล้วแต่ทีมนะครับบางทีมอาจจะ ให้พักน้อยนะครับบางทีมอาจจะให้พักเยอะนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยกะว่าจะให้ทาง3คนเนี้ยรวมทั้งดีโน่ด้วยนะครับนะแล้วก็ ผมเชื่อว่าอีกหลายนักเตะแหละที่ไปเตะทีมชาติเนี่ย น่าจะมีการให้พักเพิ่มให้พักเยอะกว่านักเตะที่ไม่ได้รับใช้ทีมชาตินะครับในการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมก่อนที่จะมีการวางโปรแกรมเตะช่วง pre-season กันนะครับ ก็นี่คือรายงานในเรื่องของ pre-season ด้วยนะครับแถมทั้งในเรื่องของโปรแกรม pre-season เนี่ยที่ชัดเจนซึ่งเชื่อว่าแมนยูเนี่ยน่าจะเลือกที่จะไปเตะ pre-season ที่มาลตานะครับแล้วก็การแข่งขันเนี่ยน่าจะเป็นการแข่งขันแบบปิดด้วยนะครับโดยที่ไม่ให้ คนดูเนี่ยเข้าไปรับชมนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับโควิดเนี่ยมันแถบนั้นน่ะมันอาจจะดูโอเคขึ้นก็จริงแต่ว่าก็ต้องป้องกันกันเอาไว้นะครับดีกว่าไปติดเพิ่มใช่ไหมครับนะ ส่วนเรื่องราวของทางวารานนะครับ วารานเนี่ยนะครับก็ช่วงนี้ข่าวมันเงียบไปนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่า วารานเนี่ยต้องการโฟกัสเกี่ยวกับการช่วยงานช่วยทีมชาติอยู่นะครับซึ่งเรอัล มาดริดก็ชัดเจนครับว่าพร้อมปล่อยวารานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าข่าวมันเงียบไปไม่ต้องตกใจนะฮะแมนยูยังให้ความสนใจนะครับจริงๆมันไม่ใช่วารานคนเดียวหรอกครับนักเตะหลายๆคนที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแล้วก็ติดทีมชาติเนี่ยมันก็เงียบกันทั้งหมดนั่นแหละนะฮะ เพราะว่านักเตะต้องการโฟกัสเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันณปัจจุบันอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของดีแคนไรท์นะครับดีแคนไรท์เนี่ยก็จริงๆแล้วนักเตะสนใจที่จะย้ายมาแมนยูนะแต่ว่าตามคาดการณ์เนี่ยนะครับก็คือนักเตะเนี่ยอาจจะขออยู่ช่วยเวสต์แฮมอีกสัก1ปีเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะย้ายจริงๆนะครับหลังจากจบซีซั่นหน้าก็อาจจะย้ายในราคาที่สูงมากๆนะครับราวๆ100ล้านปอนด์ได้นะครับนะก็ถือว่าสูงนะ สำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางราคา100ล้านปอนด์เนี่ยผมคิดว่าทีมไหนก็คิดหนักมากๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีนะฮะในตอนนี้นะครับ ปิดท้ายนะครับที่ MEN ให้ข้อมูลมาก็คือเรื่องของปอล ป็อกบานะครับ ป็อกบาเนี่ยนะครับตามสื่อวงในที่ MEN ได้ข่าวมาเนี่ยก็คือทางนักเตะเนี่ยยังคงยืนกรานว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ต้องการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะฮะ แล้วก็มีโอกาสที่เจ้าตัวจะย้ายทีมด้วยนะครับซึ่งก็ต้องมารอดูกันครับว่าทางสโมสรจะมีวิธีโน้มน้าวให้ป็อกบาอยู่กับทีมต่อไปได้หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ไม่ได้ไม่ได้ต่อสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้โอกาสย้ายเนี่ยชัดเจนครับแต่ถ้าอยู่ต่อไปก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับแมนยูไม่ต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าหาคนเข้ามาใหม่แทนนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ